สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ไผ่อยู่ที่ข้างบ้านค่ะ ในสวนหลังบ้านนี่แหละ ก็ด้านหลังก็จะเป็นกองเศษอิฐเศษปูน คือต้องบอกก่อนว่าแม่ไผ่อะทำบ้านค่ะ ช่วงนี้ทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็เศษอิฐเศษปูนข้างหลังนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มาจากบ้านเก่า ก็คือเรากำลังต่อเติมบ้านอยู่เนาะ เราก็รื้อบางส่วนของบ้านเก่าออก อิฐปูนเหล่านี้เราก็คือการทุบผนังทุบอะไรออกมาจากบ้านเก่า ทีนี้ พอทุบเสร็จแล้ว วันนี้ก็เลยมีภารกิจที่จะต้องเอาเศษต่างๆนานาเหล่านี้ขนไปทิ้งค่ะ ซึ่งเราจะขนไปใส่ในคอนเทนเนอร์ คือคุณสามีสั่งคอนเทนเนอร์มาแล้ว ทางบริษัทเขาเอามาจอดไว้ที่หน้าบ้านค่ะ ตรงนี้คือโซนหลังบ้าน เราก็จะต้องขนอิฐจากตรงนี้ค่ะ <laughs> เดินอ้อมไปหน้าบ้าน เพื่อที่จะไปใส่ในคอนเทนเนอร์ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมีผู้ช่วยค่ะ เป็น3เด็กนั่นแหละ ก็จะช่วยกัน 5 คนพ่อแม่ลูก ช่วงนี้เป็นช่วงเวเคชั่นของที่ Belgium พอดีค่ะ Krokusvakantie เป็นลักษณะของ Midterm Break ปิดเทอมเล็กประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เราไม่ได้ไปไหนค่ะบ้านเรา ก็สักระยะแล้วที่ไม่ได้ไปเวเคชั่นที่ไหน แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะทำบ้านให้เสร็จก่อน เที่ยวตอนไหนก็เที่ยวได้เนอะ ถ้าบ้านเสร็จเนี่ยเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ มันก็จะโล่งแล้วเนาะ นี่แหละค่ะสำหรับภารกิจวันนี้ก็คือเนี่ยแหละขนย้ายเจ้าสิ่งเหล่านี้ไปใส่ในคอนเทนเนอร์ค่ะ ไปดูกันเนาะ อันนี้จะเป็นคอนเทนเนอร์ที่เราสั่งมาค่ะ สั่งมาจากบริษัทผู้ให้เช่าคอนเทนเนอร์นะคะ เขาจะมาพร้อมกับรถบรรทุก แล้วเขาก็จะเอามา dump ลงที่หน้าบ้านเรา ให้เห็นภาพมุมกว้าง เราก็จะตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วเราก็จะขนเศษอิฐเศษต่างๆที่จะนำไปทิ้งเนี่ย มาใส่ไว้ในคอนเทนเนอร์นะคะ ให้เต็ม นี่ก็เช้านี้ขนไปได้แล้วบางส่วนค่ะ ซึ่งพอเรา fill up คอนเทนเนอร์เต็มแล้วเนี่ย เราก็จะต้องโทรไปบอกให้บริษัทเขามาเอาคอนเทนเนอร์นี้ไปนะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปทิ้งให้เราอะค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกอง <laughs> เศษซากต่างๆที่ทุบออกมาจากบ้านเก่าเนาะ เพราะว่าเราทำบ้านนะคะ เราต้องขนไปทิ้งเองนะ ไม่มีใครมาขนไปทิ้งให้อะค่ะ คือถ้าจะมีคนมาขนไปทิ้งให้เราก็ต้องจ้างเขาอะค่ะ ซึ่งก็แพงพอสมควรอยู่เนาะ ค่าแรงที่นี่ เพราะฉะนั้นทำเองดีที่สุดเนาะ ประหยัดตังค่ะ ตอนนี้เราแบ่งกันเป็น2ทีมนะคะ แม่จะอยู่กับพอลากับน้องนิลส์ค่ะ อยู่ตรงนี้ ตรงด้านหน้านะคะ เราจะเคลียร์ข้างหน้า เคลียร์กองอิฐกองเศษอิฐเศษปูนข้างหน้า ส่วนทีมด้านหลังบ้านตรงข้างบ้านข้างหลัง จะเป็น daddy กับพี่เบิร์ดค่ะ ช่วยกันช่วยกัน ระวังมือระวังมือเดี๋ยวแม่จัดการเอง ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเพราะล่ะ
Een beetje. Met de venster pakken.
I know. Oh.
ไปเดี๋ยวแม่พัก 15 นาทีเนอะแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อเนอะโอเค ไป พักเบรกแม่ขอกินอะไรหวานๆ จะได้ชื่นใจค่ะ อันนี้แม่ผสม น้ำเซเว่นอัพนะคะ กับน้ำแอปเปิล บ้านเราจะเรียกว่า Apple Teaser <laughs> เป็นชื่อที่เรียกกันเอง มันจะมีแบบหวานๆของแอปน้ำแอปเปิลแล้วก็มีความแบบ ซ่าๆของ เซเว่นอัพนะ ดื่มแล้วชื่นใจ มุดทำอะไรอะลูก
Hmm?
มุดทำอะไรครับ
Put bricks into the container.
อ่า ลูกอยากกินอะไร เดี๋ยวแม่พาไปกินไอศครีม
Yeah.
ที่แบบ เป็นรีสอร์ทอะไร
No, I don't care.
Can we go to the KFC or
But that's the
something like that?
There's a KFC, man.
นี่เหรออ๋อ
Yeah.
ที่แบทไปตอนนั้นน่ะกับแม่
I don't know.
เออเป็น KFC นี่แหละ ไอศครีมด้วยไปปะ
KFC, I didn't go there in 3 years. I didn't go to
KFC!
แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะ
KFC. I didn't go to KFC in 3 years.
KFC is KFC. It's only KFC.
แล้วเนียสเกิดชอบ
Yeah.
แต่ว่าคนเยอะนะ แม่บอกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าเขาเปิดวันไหนบ้าง โอเค
But probably
เอ๊ะเอ๊ะ
Hey!
นี่ล่ะสกปรก เขาชื่ออ้าเขาล่ะ again
Probably missed for the fourth time.
จบวันแรกค่ะ ตอนนี้5 โมงจะ5 โมงครึ่งแล้ว เริ่มมืดแล้วค่ะ เราทำไปได้เยอะพอสมควร อย่างที่บอกว่าเราแบ่งทีมกันเนาะ ทีมหลังบ้านก็จะเป็น daddy กับพี่เบิร์ด ส่วนทีมหน้าบ้านจะเป็นแม่ไผ่กับพอลล่ากับน้องนีลส์ค่ะ ซึ่ง ก็ ทำไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ เยอะประมาณนึงละ เดี๋ยวไปดูตรงหน้าบ้านกันค่ะ คอนเทนเนอร์ เติมมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ